วันนี้เวลา 18 นาฬิกา สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เสด็จลงณพระอุโบสถ วัดราชบพิธสถิตมหาสีมาราม เขตพระนครกรุงเทพมหานคร ทรงนำพระสงฆ์ประกอบพิธีอธิษฐานเข้าพรรษา เนื่องในวันเข้าพรรษาประจำปี 2563 ซึ่งเป็นพิธีการร่วมกันของพระสงฆ์ในการตั้งจิตอธิษฐานตามหลักพระพุทธศาสนา ว่าจะอยู่จำวัดโดยไม่ไปพักค้างแรมที่อื่นตลอดฤดูฝนเป็นเวลา 3 เดือน หรือที่เรียกว่าจำพรรษา เพื่อศึกษาพระธรรมคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ศึกษาพระธรรมวินัย ตลอดจนปฏิบัติธรรมเจริญภาวนา ทั้งนี้ด้วยสังคมไทยเป็นสังคมที่มีวัฒนธรรมอันดีงาม โดยเมื่อถึงช่วงเทศกาลเข้าพรรษาตลอด 3 เดือน ประชาชนจะยึดถือเป็นธรรมเนียมปฏิบัติ ในการตั้งสัจจะอธิษฐาน ลดละเลิกเหล้าและรักษาศีลห้า จากธรรมเนียมปฏิบัติดังกล่าว เมื่อวันที่ 8 กรกฎาคม 2551 คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบให้กำหนดวันเข้าพรรษา เป็นวันงดดื่มสุราแห่งชาติ เพื่อสนับสนุนและส่งเสริมให้ประชาชนงดดื่มเหล้าในช่วงเทศกาลเข้าพรรษา อันจะเป็นพื้นฐานในการที่จะเลิกดื่มเหล้าตลอดไป ในโอกาสวันงดดื่มสุราแห่งชาติประจำปี 2563 นี้ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ได้ประทานพระคติธรรมความว่า การถือกำเนิดเป็นมนุษย์นั้นมีคุณหลายสถาน ประการสำคัญ คือได้มีความสามารถเพียงพอที่จะศึกษาอบรมตนให้เจริญด้วยสติปัญญา เพราะการที่มีอวัยวะและประสาทสัมผัสสำหรับสดับตรับฟัง สนทนา ค้นคว้า อ่าน เขียน เรียนรู้ ในสัพพวิชา ย่อมนำให้เกิดสติ คือความระลึกได้ และสัมปชัญญะ คือความรู้ตัวอยู่เสมอ อัตภาพของความเป็นมนุษย์ไม่ใช่ของที่ได้มาโดยง่าย เมื่อกุศลวิบากส่งผลให้บุคคล มีกายและจิตเป็นดั่งภาชนะรองรับความเจริญงอกงามแล้ว จึงไม่ควรเลือกเสพสุรายาเมาให้เข้าไปกัดกร่อนทำลายภาชนะอันดีนั้น ความเสื่อมโทรมผุพัง และแตกสลายก่อนเวลาอันควร ทำให้บุคคลสูญเสียโอกาสที่จะใช้กายและจิตเป็นเครื่องผลิตคุณงามความดี ทั้งนี้สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงโทษของการเสพสุราเมรัยไว้ในสัพพละหุตสูตร ว่าการดื่มน้ำเมาหรือสุราและเมรัยอันบุคคลเสพแล้วเจริญแล้วกระทำให้มากแล้ว ย่อมยังสัตว์ให้เป็นไปในนรก และกำเนิดสัตว์ดิรัจฉานในเปรตวิสัย วิบากแห่งการดื่มสุราและเมรัยอย่างเบาที่สุด ย่อมยังความเป็นบ้าให้แก่ผู้ที่มาเกิดเป็นมนุษย์ เมื่อวันงดดื่มสุราแห่งชาติเวียนมาถึง จึงควรที่ท่านทั้งหลายจะสำนึกถึงผลร้ายของการเสพสิ่งมึนเมา แล้วตั้งใจงดเว้นการเสพสิ่งเหล่านั้นให้ได้โดยเด็ดขาด เพื่อเปิดโอกาสให้ตนมีกายและจิตสมบูรณ์พร้อมอยู่เสมอ สำหรับเป็นเครื่องเพิ่มพูนสติปัญญา สามารถใช้เป็นเครื่องกำบังอันตรายในปัจจุบัน และป้องกันความตกต่ำในภายหน้า ขออำนวยพรให้ท่านทั้งหลาย จงเจริญในธรรมของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรงสรุปธรรมทุกข้อลงเป็นคติเตือนไว้ ให้ยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด